สถานการณ์การเมืองร้อนระอุนะครับมีรายงานว่ารัฐบาลมีความพยายามล่าสุดแล้วที่จะมีการทำเรื่องการฟื้นฟูเศรษฐกิจนะครับโดยคุณอนุชาพิชยนันท์รองเลขาสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติสสชเปิดเผยนะครับว่าสสชศูนย์บริหารสถานการณ์เศรษฐกิจนั้นมีมติเห็นชอบแล้วนะครับที่จะออกมาตรการกระตุ้นการใช้จ่ายวงเงิน สี่หมื่นห้าพัน ล้านบาทนะครับให้กับคนไทยที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปประมาณ สิบห้า ล้านคนนะครับจะแจกประมาณ สามพัน บาทต่อคนนะครับเป็นจำนวน สิบห้า ล้านคนทั้งสิ้นนะครับอ้างว่าเป็นการฟื้นฟูเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจแน่นอนว่าการกระตุ้นเศรษฐกิจนั้นหลายคนอยากเห็นแต่จะกระตุ้นแบบไหนให้เงินไปสู่ประชาชนเป็นสิ่งที่รัฐบาลพลเอกประยุทธ์ถูกวิพากษ์วิจารณ์มาตลอดว่าเป็นการแจกเงินแบบที่เอาเงินคนจนไปให้คนรวยเอาเงินภาษีประชาชนไปให้เจ้าสัวนะครับรอบนี้มีการระบุแล้วนะครับว่าในการแจกเงินนั้นสามารถให้ซื้อของตามร้านหาบเร่แผงลอยได้แต่ก็ไม่ห้ามที่จะเอาเงินไปซื้อในร้านสะดวกซื้อหรือร้านเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับนี่คือคำถามใหญ่ว่าเอาอย่างนี้อีกแล้วใช่ไหมเอาเงินภาษีประชาชน สี่หมื่นห้าพัน ล้านบาทมาแจกให้ประชาชนแต่ว่าเปิดทางให้เอาไปซื้อในร้านสะดวกซื้อซึ่งในสุดเงินก็จะไหลกลับไปสู่เจ้าสัวอีกแล้วนะครับวิธีการฟื้นฟูเศรษฐกิจของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์เป็นสิ่งที่สังคมวิพากษ์วิจารณ์มาอย่างต่อเนื่องว่าฟื้นฟูเศรษฐกิจใช้เงินภาษีของประชาชนกู้เงินมาหลายล้านล้านบาทเป็นเวลาหลายปีแล้วแต่ทำไมเศรษฐกิจมันไม่ฟื้นเศรษฐกิจรากหญ้าไม่เคยฟื้นคนจนเคยจนอย่างไรก็จนอย่างต่อเนื่องการแจกเงินระลอกล่าสุดเป็นใบเสร็จอีกครั้งหนึ่งว่าในที่สุดแล้วสิ่งที่รัฐบาลชุดนี้คิดคือการแจกเงินแต่ไม่เคยคิดเลยว่าทำยังไงเงินจะอยู่กับเศรษฐกิจรากฐานจะอยู่กับเศรษฐกิจรากหญ้าสนใจแต่การปล่อยให้เงินไหลเข้าสู่กระเป๋าเจ้าสัวถ้าการแจกเงิน สี่หมื่นห้าพัน ล้านบาทแจกแต่บอกว่าห้ามซื้อร้านสะดวกซื้อเม็ดเงิน สี่หมื่นห้าพัน ล้านจะไปสู่เศรษฐกิจรากหญ้าซึ่งวิธีนี้พลเอกประยุทธ์ไม่ทำเดี๋ยวคุยกันต่อช่วงหน้าครับ ความพยายามฟื้นฟูคะแนนนิยมของรัฐบาลล่าสุดคือการแจกเงินนะครับแต่การแจกเงินรอบนี้คงจะถูกตั้งคำถามเหมือนเดิมอีกครั้งหนึ่งว่าเป็นการแจกเงินแบบที่เอาเงินคนจนไปเอื้อให้เข้ากระเป๋าเจ้าสัวหรือไม่แน่นอนว่าการแจกเงินคือการเอาเงินของคนทั้งประเทศไปกระตุ้นเศรษฐกิจถ้ากระตุ้นแปลว่ามันควรจะต้องมีการจ้างงานเพิ่มขึ้นมันควรจะทำให้คนจนคนรายได้น้อยมีอยู่มีกินมากขึ้นแต่ถ้า สี่หมื่นห้าพัน ล้านกลายเป็นไหลกลับไปสู่ร้านสะดวกซื้อของเจ้าสัวจาก สี่หมื่นห้าพัน ล้านสมมุติถูกเข้าไปสู่ร้านเจ้าสัวสัก สี่หมื่น ล้านตกลงกลายเป็นว่าภาษีของประชาชนนั้นประชาชนไม่ได้อะไรเจ้าสัวได้เงินอีก สี่หมื่น ล้านประเทศไทยสมควรเดินสู่วงจรอุบาทของการเอาภาษีประชาชนไปช่วยคนรวยทางอ้อมแบบนี้อย่างที่เป็นมาตลอดหกปีอย่างนั้นหรือนี่คือคำถามนะครับการกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาลนั้นน่าจะเป็นสัญญาณแล้วถึงความพินาศทางเศรษฐกิจของประเทศไทยจริงๆที่รัฐบาลพลเอกประยุทธ์ไม่สามารถเยียวยาไม่สามารถฟื้นฟูได้และยิ่งเยียวยายิ่งฟื้นฟูนั้นคนรวยรวยขึ้นคนจนจนลงไม่มีสัญญาณบวกของเศรษฐกิจไทยเลยน่าตั้งคำถามต่อไปนะครับว่าวิธีการแจกเงินในลักษณะนี้นั้นเป็นไปได้หรือไม่ว่าคุณปรีดีดาวฉายอาจจะรับรู้และเกิดความกังวลจึงตัดสินใจลาออกจากตำแหน่งคณะรัฐมนตรีไปเพราะการใช้เงินมากมายมหาศาลแบบนี้ ในเวลาที่คลังรายได้หดสรรพสามิตรายได้หดสรรพากรรายได้หดนั้นแปลว่าภาวะรัฐถังแตกมีความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นเช่นเดียวกับการกู้เงินประชาประเทศมหาศาลมาให้ประชาชนจ่ายนะครับนี่คือคำถามใหญ่นะครับแจก สามพัน แล้ว สี่หมื่นห้าพัน ล้านบาทไม่ปิดกั้น เซเว่น อีเลฟเว่น คือคำถามที่ประชาชนคงจะต้องกดดันรัฐบาลต่อไปว่าทำแบบนี้ประชาชนได้ประโยชน์หรือเจ้าสัวได้ประโยชน์กันแน่นะครับการละเลยประชาชนของรัฐบาลนั้นช่วงที่ผ่านมามีประชาชนกลุ่มต่อต้านเหมืองตะกั่วที่จังหวัดพัทลุงนอนอยู่ที่หน้าทำเนียบเป็นเวลาเกือบสัปดาห์แล้วนะครับเมื่อคืนฝนตกหนักประชาชนกลุ่มนี้ก็ยังคงนอนอยู่ที่หน้าทำเนียบรัฐบาลนะครับมีความพยายามของประชาชนที่จะร้องเรียนว่าสถานการณ์ในพื้นที่เหมืองทองตะกั่วเหมืองตะกั่วนั้นซึ่งคุณธนาธรในฐานะกรรมาธิการงบได้ผลักดันจนกรรมาธิการงบนั้นตัดงบนี้ในปีหกสี่ไปเรียบร้อยแล้วแต่การก่อสร้างในพื้นที่ยังไม่ยุตินั้นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหรือข้าราชการหรือผู้มีอิทธิพลท้องถิ่นจำนวนมากกดดันชาวบ้านที่คัดค้านโครงการนี้อย่างต่อเนื่องวันนี้ชาวบ้านไปเรียกร้องความเป็นธรรมหน้ากระทรวงมหาดไทยเพื่อให้ยุติโครงการนี้ยุติการที่คนของมหาดไทยหรือคนซึ่งมหาดไทยเกี่ยวข้องนั้นคุกคามรังแกชาวบ้านคุณเพนกวินนักศึกษาธรรมศาสตร์ไปร่วมด้วยเช่นเดียวกับที่หน้าทำเนียบรัฐบาลนะครับภานุพงษ์จาดนอกหรือว่าไม้ระยองซึ่งพื้นฐานของไม้นั้นเขาทำเรื่องเยาวชนเขาทำเรื่องจิตอาสามีตำแหน่งเป็นประธานกลุ่มเยาวชนตะวันออกเพื่อประชาธิปไตยนั้นก็ไปร่วมแสดงความเห็นและให้กำลังใจกับชาวบ้านกลุ่มคัดค้านเหมืองจากพัทลุงมีการเผาพริกเผาเกลือนะครับสาปแช่งรัฐบาลและผู้เกี่ยวข้องที่ทำเรื่องนี้เช่นเดียวกับที่สน.นางเลิ้งไม้ระยองมีการจุดไฟเผารูปบิ๊กตู่บิ๊กป้อมบิ๊กแดงสาปส่งให้ไปสู่ภพภูมิที่ดีด้วยเราฟังบรรยากาศที่เพนกวินสวมวิญญาณเป็นพ่อหมอสาปแช่งผู้นำประเทศและผู้มีอำนาจซึ่งอยู่เบื้องหลังการสร้างเขื่อนที่สร้างความทุกข์ให้กับประชาชนดูครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 นะโมพุทธายะนะโมธัมมายะนะโมสังฆายะ พุทธานุภาเวนะธัมมานุภาเวนะสังฆังนุสังฆานุภาเวนะปยุทธวินาศสันติปวิตวินาศสันติ ให้วินาศสันติไปทั้งพวกเผด็จการทรราช อย่าให้เกินเจ็ดวันอย่าให้ทันในเจ็ดเดือนอย่าให้เคลื่อนในเจ็ดปีอย่าให้มีความสุขสวัสดีอีกต่อไปรัฐบาลชุดนี้จงพินาศ ถ้าหากผู้มีอำนาจในประเทศชาตินี้ยังสะกดคำว่ายางอายเป็น ขอให้ได้กลิ่นของพริกและเกลือของประชาชนในวันนี้แล้วพิจารณาตัวเอง เขื่อนเหมืองตะกั่วสร้างมาทำไมสร้างมาแล้วทำลายทรัพยากรของประเทศชาติทำลายวิถีชีวิตของชาวบ้าน ขอให้เขื่อนเหมืองตะกั่วพินาศไปพร้อมขอให้โครงการเขื่อนเหมืองตะกั่วพินาศพร้อมกับพริกเกลือหม้อนี้
เจ้าที่มันหาผลประโยชน์กับเขื่อนเหมืองนี้มอดไหม้ไปเหมือนพริกเหมือนเกลือที่อยู่ในหม้อนะครับ แล้วก็ขอให้ชีวิตพวกมันไม่ปกติสุขนะครับคำสาปแช่งของพวกเรานะครับ ขอ สาปแช่งกับพวกที่เป็น เผด็จการกับพวกที่ชอบ ทุจริตคอร์รัปชัน
วันนี้ได้ข่าวว่าฝ่ายรัฐบาลทำการเกณฑ์มวลชนจัดตั้ง เพื่อเข้ามาข่มพี่น้องที่มากันเองเข้ามาข่มพี่น้องที่มาด้วยใจ ยี่สิบสามสิบ กว่าคนที่ปักหลักอยู่ที่นี่ ผมมาวันนี้พวกเราจำเป็นต้องมาอยู่ตรงนี้ หนึ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องที่ต่อสู้ สอง เพื่อปกป้องพี่น้องให้ได้รับความปลอดภัย และสาม เพื่อแสดงเจตนารมณ์ว่าเราไม่ยอมรับวิธีการสกปรกของรัฐบาล เราไม่ยอมรับวิธีการเอามวลชนจัดตั้งมาสร้างความชอบธรรมให้กับตัวเอง
ทรัพยากรเป็นของทุกคนนะครับ การที่นะครับไม่ว่าจะเป็นใครคนใดคนหนึ่งก็ตาม ต้องการที่จะปลุกม็อบมาชนกับพวกเรา เรารู้สึกว่าบุคคลเหล่านั้นเป็นบุคคลที่ไร้ซึ่งสมองและความคิด
อย่าคิดทำร้ายประชาชนอย่าดูถูกประชาชน เพราะไอคนที่เป็นลูก ถ้าตีพ่อตีแม่เขาเรียกว่าลูกทรพี แต่ไอคนที่เป็นนายกรัฐมนตรีถ้าด่าถ้าตีประชาชนเขาเรียกทรราช
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 นะโมพุทธายะนะโมธัมมายะนะโมสังฆายะ พุทธานุภาเวนะธัมมานุภาเวนะสังฆังนุสังฆานุภาเวนะปยุทธวินาศสันติปวิทวินาศสันติ
ผมหวังว่า ต่อไปนี้จะไม่มีการคุกคามพี่น้องชาวบ้าน ที่ออกมาต่อที่ออกมาต่อต้านโครงการในพื้นที่ซึ่งจะผลซึ่งได้สร้างซึ่งจัดทำขึ้นซึ่งรัฐบาลจะไปจัดทำขึ้นโดยไม่ได้ผ่านกระบวนการรับฟังพี่น้องประชาชนอย่างแท้จริงผมเรียนรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เข้าใจว่าสิงห์แดงน่าจะเรียนกันอยู่น่าจะทำงานกันอยู่ที่นี่เยอะ ก็ขอฝากไปถึงรุ่นพี่ทุกคนครับผม ธรรมศาสตร์เรามีมอตโต้ว่าฉันรักธรรมศาสตร์ เพราะธรรมศาสตร์สอนให้ฉันรักประชาชน วันนี้รุ่นน้องอย่างผมมาแสดงความรักประชาชนให้พี่ ให้พี่ดู หน้าที่ทำงานแล้ว ผมหวังว่ารุ่นพี่ทุกคนก็จะรักประชาชนเหมือนกับที่รุ่นน้องกำลังรักอยู่ ขอให้รักประชาชนมากกว่ารักเผด็จการครับผม
เดี๋ยวไปฟังเสียงที่ทำเนียบเต็มๆอีกทีหนึ่งในเพจ Voice ที วี Overview รวมทั้ง YouTube Voice ที วี นะครับสถานการณ์ยังคงน่าเป็นห่วงอยู่นะครับ เพราะว่าความเดือดร้อนของประชาชนยืดเยื้อมาเป็นเวลานานงบประมาณ หกสิบสี่ ถูกตัดไปแล้วธนาธรนำกรรมาธิการตัดงบแต่การสร้างในพื้นที่ยังไม่ยุตินะครับ เรื่องของประชาชนนั้น รัฐบาลต้องรับฟังกลับมาพบกับผมศิโรตม์ คล้ามไพบูลย์ได้ใหม่รายการ Overview ทางเพจ Voice ที วี Overview YouTube Voice ที วี เว็บไซต์ voice ที วี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช โทรทัศน์ดาวเทียมช่องต่างครับ สวัสดีครับ